มาดูดวงครึ่งปีหลังกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะคะ เริ่มจากตัวตนก่อนนะคะ ในตำแหน่งตัวตนเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Tower แสดงว่าอาจจะต้องระวังเรื่องปัญหาฉุกเฉินฉับพลันเกี่ยวกับสุขภาพได้ การใช้จ่ายเงินฉุกเฉินฉับพลันนะคะ หรือว่าการผ่าตัดผ่าเจาะอุบัติเหตุ หรือว่าการซ่อมแซมนะคะ ธุรกิจการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย หรือการ renovate แบบนี้ก็จะถือเป็นการแก้เคล็ดในตัวค่ะสำหรับเรื่องการเงินนะคะ จะเป็นผลดีมากกับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ Export Import นำเข้าส่งออก Influencer ทั้งหลาย ดารานักร้องนักแสดงหรือใครก็แล้วแต่ที่ทำการค้านะคะ ธุรกิจส่วนตัวผ่านช่องทางออนไลน์ รายได้รายรับดีมากๆเลยค่ะ งานประจำเนี่ยต้องบอกว่าระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่ามีปัญหากันในองค์กรที่ทำงานจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานแบบนี้ก็ได้ด้วยเอ่อใครทำงานอิสระส่วนตัวไม่มีปัญหาเลย ธุรกิจที่งานที่เป็น job นะคะ งาน renovate นะคะ งานที่จบ job ได้เงินปิด job ได้เงิน อันนี้ดีมากนะคะ สามารถทำกำไรได้ดีในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้าเป็นสุขภาพนะคะ คุณผู้ชายค่ะ อาจจะต้องระวังพวกเอ่อต่อมลูกหมากนะคะ ช่วงกลางลำตัว หญิงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของมดลูก ปีกมดลูก รังไข่นะคะ อันนี้ก็แนะนำให้ตรวจกลางปีประจำปีกันด้วย ความรักนะ ถ้าเป็นคนโสดค่ะระยะนี้คนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ มีเข้ามาขายขนมจีบ แล้วก็มีเราที่จะไปออดิชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะ ในช่วงครึ่งปีหลังก็คุยคุยไปก่อนนะคะ เก็บประสบการณ์ไปก่อน ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ระวังความเจ้าชู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อหอมนะคะ เป็นที่น่าจับตามองของไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว คนไกลตัวอย่างเงี้ยนะ หรือว่ามาจากออนไลน์ด้วยนะคะแต่งอลินิดเดียวนะคะ เป็นไพ่เดอะมูนก็ระวังในเรื่องของความเครียดวิตกกังวลด้วยนะคะ ความเครียดจะนำปัญหามาให้ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าอยู่กับตัวเองนะคะ พยายามออกไปมีไลฟ์สไตล์ไปทำกิจกรรมดีๆ เรื่องราวต่างๆที่มันติดขัดอยู่นะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษแนะนำวิธีแก้เคล็ดสามารถทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลงศพได้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับการอุปกรณ์ยาแดงยาใส่แผล ใครที่มี plan ที่จะไปหาหมออยู่แล้วนะคะ ฉีดวัคซีนสามารถทำได้เลย ตรงนี้ก็ถือเป็นการแก้เคล็ดในตัวนะคะ แล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษสู้ๆนะคะ เป็นครึ่งปีหลังที่เอ่อเด่นเรื่องเงินแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็น Lucky in Game แต่ก็ระวังการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามแม่หมอกุลปาลีนะคะ สวัสดีค่ะ